ผู้พิทักษ์รัตติกาลแห่งต้าฟ่งบทที่หกร้อยเจ็ดสิบเจ็ดทักษะเจรจาต่อรอง มาเร็วจริงๆสวีทีอันขมวดคิ้วเขายังไม่ทันได้พูดโน้มน้าวผู้นำหลวนอวีและป่าจี้ให้ยินยอมอย่างสมบูรณ์เลยเดิมทีคิดว่าจะโน้มน้าวคนเหล่านี้ก่อนแล้วค่อยให้พวกเขาไปช่วยโน้มน้าวเผ่าซือกู่เป็นการใช้กำลังส่วนใหญ่ของเผ่าพันธุ์กูมากดดันคน ไม่คิดเลยว่าโหยวอซือจะมาเร็วขนาดนี้แถมยังมาในรูปแบบของศพนกตรงๆด้วย ศพนกบินวนอยู่กลางอากาศพักหนึ่งเมื่อเห็นว่าสถานการณ์เบื้องล่างสงบลงแล้วอีกทั้งผู้นำร่วมเผ่าแต่ละคนก็ปลอดภัยไร้อันตรายใดๆมันจึงบินลงมายังเบื้องล่างแต่ไม่ได้เข้าใกล้นักทว่ามองดูพวกแม่ย่าเทียนกู่จากที่ไกลๆแทน พวกเจ้าถูกจับตัวแล้วสินะ ศพนกบินอยู่กลางอากาศแล้วพูดภาษามนุษย์ออกมาเสียงของมันแหบพร่าและทุ้มต่ำนั่นก็คือโหยวอซือ หลังจากจือกู่ที่เป็นกาฝากเข้าไปอยู่ในร่างของมนุษย์ศพถูกฆ่ามันก็กลายเป็นนกศพเพื่อมาตรวจสอบสถานการณ์ทันที ซึ่งสถานการณ์ตรงหน้าก็ทำให้มันโล่งอก ปรมาจารย์ซือกู่มีข้อดีที่ใหญ่ที่สุดในเรื่องของความอยู่รอดปลอดภัยขอเพียงหาสถานที่ซ่อนร่างกายไม่เจอไม่ว่าหุ่นเชิดจะตายไปสักเท่าไหร่ร่างจริงก็ยังสามารถปลอดภัยไร้อันตรายได้เสมอ สวีทีอันมองพิจารณาเขานกยักษ์ของโหยวอซือก็มองตอบมานิ่งไม่ยมก พวกเราบรรลุข้อตกลงกันแล้วสวีทีอันบอก โหยวอซือไม่สนใจเขาดวงตาว่างเปล่าตายด้านนั้นหันไปมองแม่ย่าเทียนกู่แทนซึ่งนางก็ได้เล่าเรื่องที่พูดกับผู้นำทั้งหลายให้โหยวอซือฟังจนหมดเปลือก นกยักษ์เอนศีรษะมองไปยังพวกหลวนอวีหลังจากได้รับคำตอบยืนยันแล้วมันก็นิ่งคิดไปพักหนึ่ง ข้าไม่มีเหตุผลที่จะต่อต้านพวกเจ้าและต้าฟ่งผูกพันธมิตรกันนั่นเป็นเรื่องของพวกเจ้าแต่เผ่าซือกูเป็นพันธมิตรกับอวินโจนี่ก็เป็นเรื่องของเผ่าซือกูพวกเราไม่ยุ่งเกี่ยวกัน พวกหลวนอวีขมวดคิ้วแต่ไหนแต่ไรเผ่าพันธุ์กูจะโจมตีและล่าถอยไปพร้อมกันเสมอจึงไม่มีเหตุผลให้มาพบเจอกันในสนามรบ สวีทีอันชี้ไปที่หุ่นเชิดมนุษย์ศพข้างกายแล้วเอ่ยช้าๆไม่รีบร้อน ข้าไม่ต้องการกองกำลังจากเจ้าขอแค่เจ้าไม่เป็นพันธมิตรกับอวินโจหุ่นเชิดตัวนี้ก็มอบให้เจ้าได้หุ่นเชิดที่มีร่างวิญญาณขั้นสามเป็นสิ่งแลกเปลี่ยนที่พอแล้วหรือไม่ โหยวอซือไม่แม้แต่จะเหลือบมองหุ่นเชิดเขายิ้มเยาะ เจ้าดูแคลนเผ่าซือกูของข้ามากเกินไปแล้วหุ่นเชิดที่อยู่ในขั้นเดียวกันเผ่าของข้าก็มีอยู่ตัวหนึ่ง เขาคือปรมาจารย์ซือกูขั้นสามที่ถูกจำกัดในด้านระดับขั้นในหนึ่งครั้งจึงควบคุมมนุษย์ศพระดับนี้ได้แค่หนึ่งตัวพร้อมกับขั้นสี่อีกสองสามตัว หากมิใช่เพราะแบบนี้ผู้ที่มาเยือนเมื่อครู่คงไม่ใช่เทพหกดาราแต่เป็นหุ่นเชิดขั้นสามอีกตัวแล้ว เผ่าซือกูที่มีชื่อในด้านการฝึกฝนและเลี้ยงศพนั้นมีประวัติยาวนานเป็นพันปีแล้วเหตุใดจึงจะมีมนุษย์ศพเหนือสามัญเพียงตัวเดียวกันเล่ามนุษย์ศพขั้นสามที่ทิ้งไว้ในเผ่านั้นไม่ใช่สายจอมยุทธแต่เป็นศพของผู้แข็งแกร่งในเผ่าพันธุ์ปีศาจ เป็นเช่นดังว่าเมื่อดูจากความโกรธแค้นของเผ่าซือกูที่มีต่อต้าฟ่งแล้วหากคิดจะทำให้เขาละทิ้งความเกลียดชังในอดีตคงเป็นเรื่องยากมาก สวีทีอันเตรียมใจในเรื่องนี้มานานแล้ว ลงทูขมวดคิ้วแล้วเอ่ยเสียงขรึม เว่ยเยวียนตายไปแล้วความแค้นสังหารบิดาของเจ้าจบสิ้นไปตั้งนานแล้วโหยวอซืออย่าให้ความคิดหมกมุ่นของเจ้าเพียงคนเดียวมาทำให้เผ่าซือกูเอาใจออกห่างจากเผ่าพันธุ์กูเลย ความแค้นสังหารบิดามิใช่พูดว่าลืมก็ลืมได้หรือบอกว่าจบก็จะจบได้หรอกโหยวอซือแค่ยิ้มดวงตาว่างเปล่ากวาดมองทุกคน ผู้ที่เอาใจออกห่างจากเผ่าพันธุ์กูคือพวกเจ้า หลวนอวีเจ้าลืมเรื่องที่ถูกกองทัพต้าฟ่งจับไปเป็นเชลยและผู้คนในเผ่าที่ถูกส่งเข้าสำนักสังคีตแล้วหรือ ป่าจี้คนในเผ่าห้าพันคนถูกสังหาร เผ่าตูกูของเจ้าจนถึงบัดนี้ล้วนเป็นเผ่าที่มีคนน้อยที่สุดแล้ว เจ้าอยากเป็นพันธมิตรกับต้าฟ่งแล้วเคยคิดว่าคนในเผ่าจะเห็นด้วยหรือไม่ และยังมีลี่กูอั้นกูซินกูเทียนกูปีนั้นเผ่าของพวกเจ้าตายอยู่ที่ยุทธการด่านซานหายไปก็ไม่น้อย ใครกันแน่ที่กำลังเป็นปฏิปักษ์กับเจตจำนงของเผ่าพันธุ์กูหลวนอวีและป่าจี้มีสีหน้าลำบากใจทันที พวกเขาคนหนึ่งโลภในร่างกายของสอวิทีอัน ส่วนอีกคนโลภในสมุนไพรพิษขั้นสูง ภายในใจพลันบังเกิดความขัดแย้งและลังเลขึ้นมา คำพูดของโหยวอซือเหมือนกับมีดกรีดใจพวกเขา มันทำให้พวกเขาทั้งกังวลและต่อต้าน เมื่อเทียบกับกองกำลังหลักแล้ว ประชากรของเผ่าพันธุ์กูน้อยจนน่าสงสาร แต่ทุกคนในเผ่าพันธุ์กูล้วนเป็นนักรบ คนในเผ่าแต่ละคนล้วนแต่ฝึกวิชากู กำลังต่อสู้ของแต่ละเผ่าก็แข็งแกร่งจนน่ากลัว สิ่งนี้หมายความว่าพวกผู้นำนั้นไม่เหมือนกับจักรพรรดิของภาคกลางที่สามารถฆ่าคนยึดทรัพย์ตามอำเภอใจกับคนธรรมดาได้ เพราะคนในเผ่าไม่ใช่ลูกแกะ หากผู้นำทรยศคนในเผ่าพวกเขาก็จะไปขอความช่วยเหลือเผ่าอื่นๆ เพื่อล้มล้างผู้นำคนนั้นได้ หรือไม่ก็ขับไล่ออกจากซินเจียงตอนใต้แล้วให้ไปใช้ชีวิตอยู่ที่อื่น การผนึกเทพเจ้ากูเป็นเรื่องใหญ่ของเผ่าพันธุ์กู อยู่เหนือบุญคุณความแค้นของคนเพียงคนเดียว ปรมาจารย์ซินกูฉุนเยียนเอ่ยเสียงเรียบ เพียงประโยคนี้ก็หยุดความแข็งกร้าวของโหยวอซือไปได้ และทำให้เขาเงียบไปชั่วขณะ ผู้หญิงคนนี้เฉลียวฉลาดสมกับเป็นปรมาจารย์ซินกู สอวิธีอันเหลือบมองนางแล้วพยักหน้าเล็กน้อย โหยวอซือเงียบไปพักหนึ่งแล้วเอ่ยว่า ได้ละทิ้งบุญคุณความแค้นไปพูดถึงแค่เรื่องการผนึกเทพเจ้ากู การเป็นพันธมิตรกับเทพเจ้ากูก็สามารถผนึกเทพเจ้ากูได้เช่นกัน อีกทั้งสถานการณ์ของต้าฟ่ง ทุกคนคงจะเข้าใจกันแล้วเช่นนั้นเหตุใดจึงเดิมพันทางฝั่งผู้ที่อ่อนแออย่างเห็นได้ชัดเล่า อีกอย่างหากเลือกเป็นพันธมิตรกับอวินโจ คนในเผ่ามีแต่จะยินดีปรีดา ตื่นเต้นจนเลือดร้อนและก็มีแต่จะลับมีดให้คมยิ่งขึ้นเท่านั้น แต่หากเป็นพันธมิตรกับต้าฟ่งก็ต้องเจอกับการเอาใจออกห่างของคนในเผ่าด้วย นอกจากหลงถูแห่งเผ่าลี่กูแล้ว ผู้นำแต่ละคนก็พากันขมวดคิ้วและเงียบงันไม่พูดจา ความหวั่นไหวและความลังเลของพวกเขาแทบจะเขียนชัดอยู่บนใบหน้า คำพูดของโหยวอซือทั้งเอ่ยถึงเรื่องความเกลียดชังของเผ่าพันธุ์กูต่อต้าฟ่ง และชี้ชัดถึงสถานการณ์ที่ไม่เอื้ออำนวยซึ่งพวกเขาต้องเผชิญหากช่วยเหลือต้าฟ่ง พูดตามตรงแม้จะสลัดความเกลียดชังทิ้งไป แต่เพียงแค่ชั่งน้ำหนักข้อดีข้อเสียดู หากสถานการณ์ในต้าฟ่งเลวร้ายแบบที่เกอเหวินเซวียนบอกมาจริงๆ การที่เจ้าแห่งงอวีนอโจซึ่งมีสำนักพุทธคอยช่วยเหลือจะล้มล้างราชสำนักต้าฟ่งก็มีความเป็นไปได้มากขึ้น ยิ่งบวกกับความเห็นที่เอ็นเอียงไปส่วนใหญ่ เช่นนั้นก็แทบจะแน่นอนได้เลย หลงถูเมื่อเห็นเช่นนั้นก็เอ่ยเตือนพวกเขา พวกเจ้าอย่าลืมสถานการณ์ของตัวเอง หากมิใช่เพราะสอวิธีอันออมมือ พวกเจ้าก็คงตายไปนานแล้ว โหยวอซือเหลือบมองสอวิธีอันแล้วยิ้มเย็น อ้อข้าลืมไปตอนนี้พวกเจ้าเป็นเชลยของเขา ทำได้แค่ตอบรับไม่อาจปฏิเสธ ผู้นำแต่ละคนมองไปยังสอวิธีอันแล้วพากันขมวดคิ้ว สมองของเผ่าลี่กูนี่ไม่มีให้ใช้จริงๆ สอวิธีอันถอนหายใจอยู่ในใจ ที่เขาออมมือและยอมนั่งลงพูดคุยกับผู้นำทุกคนไม่ใช่เพราะต้องการตอบแทนความแค้นด้วยความดีจริงๆหรอกแต่เพราะต้องการให้พวกเขายกเลิกการเป็นพันธมิตรกับกองทัพกบฏอวินโจดังนั้นน้ำใจนี้จึงเป็นบันไดขั้นหนึ่ง เพื่อทำให้เหล่าผู้นำยินดีนั่งลงพูดคุยต่อรองกันเท่านั้น และในฉากสุดท้ายเขาก็จะหยิบยกผลประโยชน์ที่เกี่ยวข้องกันออกมาเผ่าพันธุ์กูรับปากว่าจะไม่เป็นพันธมิตรกับอวินโจและส่งกำลังมาช่วยเหลือต้าฟงไม่ใช่เพราะว่าสอวี่ชีอันไม่สังหารพวกเขา หากนี่เป็นการขู่กรรโชกก็สามารถใช้เหตุผลที่ว่าชีวิตของพวกเจ้าอยู่ในกำมือข้าออกมาได้ หากอยากให้เผ่าพันธุ์กูผูกพันธมิตรกับต้าฟงด้วยความจริงใจเหตุผลนี้ก็จะหยิบยกออกมาไม่ได้การข่มขู่เช่นนี้ใช้ได้กับงานที่ทำเพียงครั้งเดียวจบเท่านั้นหากนำมาใช้กับการผูกพันธมิตรไม่แน่คนอื่นเขาอาจจะไปร่วมมือกับอวินโจแบบลับไมยมกแล้วหันกลับมาแทงข้างหลังเจ้าก็เป็นได้ หวยวอซือเหลือบมองหลงถูดวงตาว่างเปล่าตายด้านไร้ซึ่งอารมณ์แต่ตัวจริงของเขาย่อมมีความเย้ยหยันและยิ้มเยาะอยู่เต็มหน้าแน่นอน แค่ชี้นำธรรมดาธรรมดาก็ทำให้เผ่าลี่กูจอมโง่เขลาติดกับแล้ว สวีทีอันสมองแล่นอย่างรวดเร็วพริบตาเดียวก็คิดถึงความเป็นไปได้หลายแบบซึ่งรวมถึงการกำจัดปัญหาให้สิ้นซาก ด้วยสภาพในตอนนี้อันกูเขาสังหารไม่ได้แน่หนีเร็วเกินไปซินกูตูกูจิงกูผู้นำของสามเผ่านี้พอจะสังหารได้อยู่แต่ถ้าเป็นเช่นนี้เผ่าลี่กูคงจะสู้ตายกับข้าแน่เช่นเดียวกันข้าก็ไม่อยากเปิดฉากสังหารครั้งใหญ่หรอกถ้าเป็นเช่นนั้นเผ่าพันธุ์กูคงถูกผลักไปอยู่ฝ่ายตรงข้ามโดยสมบูรณ์อีกอย่างแม่ย่าเทียนกูก็ไม่ได้เอ่ยปากอะไรมาโดยตลอดจะสงบเกินไปแล้ว นางเชื่อมั่นในตัวข้าขนาดนั้นเลยหรือนางไม่กลัวว่าหากบีบข้าจนมุมจะทำให้เกิดฉากล่าสังหารขึ้นหรือ พวกเราเพิ่งจะเจอหน้ากันนางก็ไม่ได้รู้จักข้าขนาดนั้นนางกลับใจเย็นเกินไปแล้ว เว้นแต่ว่านางจะมีไพ่ลับดังนั้นจึงไม่ก่อไลวอข้าล้มกระดาน สวีทีอันหรี่ตาลงแล้วเอ่ยด้วยรอยยิ้มขึ้นมาทันใด ทุกคนอาจยังไม่รู้สำนักพุทธนั้นนอกจากพระโพธิสัตว์เจียหลัวสู้กับจอมยุทธภิกษุจำนวนน้อยนิดแล้วก็ไม่มีกำลังยื่นมือมาทำศึกในภาคกลางหรอกเพราะปีศาจทางใต้กำลังก่อเรื่องหากไม่เชื่อภูเขาสือว่านก็อยู่ที่ซินเจียงตอนใต้ห่างจากเผ่าพันธุ์กูไม่ถือว่าไกลนักพวกเจ้าลองส่งคนไปสืบดูก็รู้เอง ผู้นำแต่ละคนผงะไปเล็กน้อยส่วนหวยวอซือหันหัวนกมาอย่างฉับพลันดวงตานิ่งสนิทว่างไหวงจ้องเขมองอมาที่เขา ชุนเยียนพยักหน้าเบาไมยมกเรื่องนี้พวกเราจะส่งคนไปตรวจสอบดูแน่ หากเรื่องนี้เป็นความจริงเช่นนั้นสถานการณ์ในภาคกลางก็ไม่ได้แน่นอนแบบที่เกอเหวินเซวียนพูดแล้วแม้จะไม่คิดเรื่องการเป็นพันธมิตรกับต้าฟงแต่พวกเขาก็ต้องพิจารณาใหม่อีกทีถึงความเสี่ยงในการไปโจมตีต้าฟง ซอวี่ทีอันเอ่ยต่อ อูฐที่ผอมตายก็ยังตัวใหญ่กว่าม้าอวินโจมีกองทัพที่แข็งแกร่งจริงๆอีกทั้งต้าฟงก็มีทั้งศึกนอกศึกในแต่นี่ไม่ได้หมายความว่าต้าฟงจะต้องแพ้แน่ๆไม่อย่างนั้นอวินโจก็คงส่งคนมาตระเวนพูดโน้มน้าวในเผ่าพันธุ์กูไปทั่วแล้วสิ เมื่อเห็นเหล่าผู้นำกำลังครุ่นคิดสวีทีอันก็ถือโอกาสนี้ตีเหล็กตอนยังร้อนอยู่ ภายในสถานการณ์เช่นนี้การเข้ามาของเผ่าพันธุ์กูคือกุญแจสำคัญในการเปลี่ยนสถานการณ์รบหากเผ่าพันธุ์กูและต้าฟงเป็นพันธมิตรกันชัยชนะย่อมรออยู่แล้วดังนั้นจึงไม่ได้อ่อนแออย่างที่ผู้นำโหยวอซือพูดสิ่งที่อวินโจมอบให้ได้ต้าฟงของข้าก็มอบให้ได้เช่นกันส่วนเรื่องจิตใจของคนในเผ่าพันธุ์กูคำสัญญาที่ข้าให้เมื่อสักครู่จะมีผลอย่างแน่นอนข้าจะมอบสมุนไพรพิษขั้นสูงจำนวนหนึ่งให้กับเผ่าตูกูส่วนข้อเรียกร้องของผู้นำหลวนอวีข้าก็จะพยายามเติมเต็มให้ได้มากที่สุด โหยวอซือแค่นเสียง เท่านี้หรือ อาศัยแค่เรื่องเท่านี้เพื่อจะมาสยบความเกลียดชังที่เผ่าพันธุ์กูมีต่อต้าฟ่งหรือ ฝันไปเถอะ ป่าจี้และหลวนอวีหวั่นไหวแต่พวกเขาเลือกที่จะเงียบ เพราะความจริงแล้วก็เป็นอย่างที่โหยวอซือพูด สมุนไพรพิษขั้นสูงและผลไม้พิษไม่ใช่ความต้องการพื้นฐาน แต่สำหรับป่าจี้ที่ไม่ได้มีความแค้นยิ่งใหญ่ต่อต้าฟ่งแล้ว ย่อมต้องรับด้วยความยินดี แต่สำหรับผู้คนในเผ่าตูกู เรื่องนี้ไม่พอจะสยบความแค้นที่สังหารคนไปครึ่งเผ่าได้ ส่วนหลวนอวีนี่ยิ่งเป็นความต้องการส่วนตัว นางมีชายหนุ่มชั้นเลิศให้นอนเพื่อฝึกชิงกูด้วย แต่พี่สาวน้องสาวในเผ่าละ แม้ว่าจะให้สอวีทีอันหมุนเวียนเปลี่ยนกันทุกวันเพื่อให้เหล่าพี่สาวน้องสาวอิ่มหนำกันทั่วหน้า แต่เช่นนี้จะทำอย่างไรกับผู้ชายในเผ่าเล่า ช่างเถอะข้าเข้าใจความลำบากใจของพวกเจ้า สอวีทีอันเห็นว่าแผนการถูกเปิดโปงแล้ว เขาจึงถอนหายใจออกมา ข้าไม่ยืนกรานให้ส่งกำลังพลให้แล้ว เพียงแต่หวังว่าผู้นำทั้งหลายจะเลือกอยู่ตรงกลางและไม่เป็นพันธมิตรกับอวินโจก็พอ คำสัญญาที่บอกจะมอบของให้เมื่อครู่ก็จะไม่เปลี่ยนด้วย หลวนอวีและป่าจี้ตะลึงงันพวกเขามองหน้ากับและแทบจะพูดออกมาพร้อมกันว่า ได้ เท่าหากแค่ให้เลือกอยู่ตรงกลางและไม่ส่งกำลังให้ต้าฟง เช่นนี้ก็ดีพวกเขาสามารถอ้างด้วยเหตุผลที่ว่าเพราะสถานการณ์ไม่แน่นอน จึงไม่ต้องการให้คนในเผ่าวิ่งไปหาความตายและใช้มาเอาใจคนในเผ่าได้ สิ่งนี้ไม่เพียงได้ความชอบธรรมเท่านั้น แต่ยังสามารถนำรางวัลมากมายมาให้คนในเผ่าด้วย ตูกู สอวี่ทีอันยิ้มออกมาตั้งแต่แรกเขาก็ไม่ได้หวังว่าเผ่าพันธุ์กูจะส่งกำลังมาช่วยต้าฟงอยู่แล้ว ทั้งสองฝ่ายมีความขัดแย้งกันล้ำลึกเกินไป ลึกเสียจนแม่ย่าเทียนกูต้องมาเตือนเขาด้วยตัวเอง ภายในสถานการณ์ที่อวินโจและต้าฟงสามารถทำตามข้อเรียกร้องของเผ่าพันธุ์กูได้ทั้งคู่นั้น หากคิดจะให้เผ่าพันธุ์กูปล่อยวางความแค้นเก่าก่อนไป ย่อมมีความเป็นไปได้ต่ำมาก แผนการที่แท้จริงของสอวี่ทีอันคือโน้มน้าวพวกเขาก่อน แล้วค่อยหาวิธีทำให้เผ่าพันธุ์กูยกเลิกการเป็นพันธมิตรกับอวินโจ ส่วนการส่งกำลังช่วยเหลือนั้น เป็นเพียงทักษะการเจรจาเฉยไม้ยมกโดยการตั้งราคาชีวิตเอาไว้สูงๆจากนั้นตัดจนต่ำลงมาจนเกิดเป็นความรู้สึกประเภทที่ว่าค่าเสียน้อยแต่ได้มาก และแบบนี้ก็พอจะรับได้ขึ้นมา ยังไม่จบการทำให้เผ่าพันธุ์กูยกเลิกการเป็นพันธมิตรนั้นคือขั้นแรก ขั้นต่อไปสอวี่ทีอันยังคงต้องการให้พวกเขาส่งกำลังออกมา แต่ไม่ต้องการให้เผ่าพันธุ์กูทั้งเจ็ดส่งออกมาเต็มกำลังทุกเผ่า เขาจะใช้เสบียงอาหารเป็นการต่อรองแล้วเชิญยอดฝีมือของเผ่าลี่กูมาร่วมรบ เมื่อมีทรัพยากรและสินค้ามากมายเป็นเครื่องต่อรอง ก็สามารถเชิญอันกูและซินกูมาร่วมรบด้วย สองเผ่านี้มีความแค้นน้อยนิดต่อต้าฟง เมื่อให้คำสัญญาอย่างหนักแน่น การขอให้พวกเขาร่วมรบก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไร ซินเจียงตอนใต้ไม่ขาดแคลนเสบียงอาหาร แต่ขาดแคลนเครื่องลายครามใบชาผ้าไหมตำราและข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ ขอแค่มอบให้อย่างเพียงพอพวกเขาก็จะตอบรับ แต่ว่าสอวี่ทีอันยังคงประเมินความหมกมุ่นในความแค้นสังหารบิดาของโหยวอซือต่ำไป หากอยากให้แผนการนี้สำเร็จราบรื่น โหยวอซือก็จะเป็นอุปสรรคที่ยากจะก้าวผ่านไปได้ ถ้าหากไม่ปลอบใจเขาด้วยธรรมเนียมการเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของเผ่าพันธุ์กูแล้ว อีกหกเผ่าก็ยากจะนิ่งดูดายอยู่ข้างๆ โหยวอซือแค่นเสียงหัวเราะ พวกเจ้าจะตัดสินใจอย่างไรก็เป็นเรื่องของพวกเจ้า เผ่าซือกูของข้าตัดสินใจจะเป็นพันธมิตรกับอวินโจวแล้ว ไม่มีใครขัดขวางได้ข้าก็อยากจะดูซิว่าพอถึงเวลานั้นจะมีคนในเผ่าชิงกูและเผ่าตูกูกี่คนที่ยินดีติดตามข้า ปาจี้และหลวนอวีหน้าเปลี่ยนสิ หัวนกหันไปมองสอวิทีอัน เจ้าจะลองสังหารข้าก็ได้นะ พอข้าฆ่าแล้วปัญหาก็จะจัดการได้ง่ายขึ้น ผู้นำหวยวอซือจะตัดสินใจอย่างไรก็เป็นเรื่องของเจ้า สอวิทีอันไม่ร้อนรนแม้แต่น้อย เขาเอ่ยเสียงเรียบ แต่ข้าก็มีของขวัญจะมอบให้กับเผ่าซือกูเช่นกัน เหตุใดไม่ดูข้อต่อรองของข้าก่อนเล่า หากเป็นซินกูและอันกูสอวิทีอันก็คิดไม่ออกจริงๆ ว่าจะมีของอะไรที่จะทำให้อีกฝ่ายพอใจได้ แม้ว่าแม่ม้าน้อยจะน่ารักครองใจคน แต่มันก็เป็นแม่ม้าและฉุนเยียนก็เป็นผู้หญิง เข้ากันไม่ได้ ความต้องการของอันกูคือมุมที่สามารถหลบซ่อนได้ ของสิ่งนี้ไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นจะมอบให้ได้เลย แต่สำหรับเผ่าซือกูในฐานะร่างกาฝากของเจ็ดยอดกูสอวิทีอันจึงเข้าใจดีว่าความต้องการของเขาคืออะไร หวยวอซือราวกับได้ยินเรื่องตลกครั้งใหญ่ เขาเอ่ยด้วยน้ำเสียงดูถูกดูแคลน ไม่ว่าเจ้าจะมีข้อต่อรองอะไร ข้าก็ไม่ ตอนนี้เองเขาก็เห็นสอวิทีอันหยิบกระจกหยกบานหนึ่งขึ้นมาแล้วเอียงหน้ากระจก เครง โลงศพโลงหนึ่งโผล่ออกมาขณะที่กำลังตกใจฝาโลงก็เลื่อนออกแล้ว ลี่น่าปิดจมูกแล้วถอยหลังรัวไมยมกแค่ได้กลิ่นที่แผ่ออกมาจากโลงศพ นางก็เวียนหัวจนจะเป็นลม ลงถูใช้มือใหญ่ราวกับใบพัดปิดหน้าของสอวี่หอลิงอินเอาไว้ จากนั้นก็พานางไปไกลๆ ในโลงศพศพโบราณเน่าเปื่อยหนึ่งศพปรากฏสู่สายตาของทุกคน มันดูเหมือนกับศพแห้งที่หลับไหลมาชั่วกับชั่วกัน อีกทั้งยังเสียหายอย่างแสนสาหัส ทั้งกระดูกอกซี่โครงกระดูกแต่ละแห่งล้วนแต่แตกหัก ศีรษะก็ขาดวิ่นไปด้วย แต่แววตาของโหยวอซือกลับตกลงบนร่างศพโบราณนั่นแล้วไม่เคลื่อนออกห่างไปเลย